ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 913 กองทัพถูกล้อมที่อิ่งชวน 3 เยาเยาระวังหน่อย ซังเจี้ยวยื่นมือออกไปรับคนที่วิ่งเข้ามาหาตัวเองอย่างห่วงใยที่จริงแล้วเยาเยาที่กำลังจะ3 ขวบวิ่งได้มั่นคงขึ้นมาก แต่หากเทียบกับอานอานที่เป็นเด็กสุขุมมาตั้งแต่ยังเป็นทารกเยาเยาที่ชอบกระโดดโลดเต้นมักไทผู้คนเป็นห่วงมากกว่าพวกเขากลัวว่านางจะไม่ระวังแล้วหกล้มเอาได้ เด็กน้อยอายุ3 ขวบสวมชุดสีชมพูม้วนผมสองจุกผูกด้วยดอกท้องดามหน้าตาน่ารักสายตาไร้เดียงสาบนใบหน้าของนางมักจะมีรอยยิ้มที่ใครเห็นก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มตามไม่แปลกที่คนในจวนล้วนแต่รักใคร่และเอ็นดูเด็กน้อยคนนี้เป็นอย่างมาก ซังเจี้ยวอุ้มเยาๆขึ้นมาเงยหน้ามององครักษ์ที่อยู่ด้านหลังองครักษ์เอ่ยอย่างอับจนหนทางคุณชายน้อยกำลังอ่านหนังสืออยู่แต่คุณชายและจวินจูมีธุระต้องจัดการรบกวนคุณชายซังดูแลคุณหนูน้อยด้วยขอรับ หากจะเอ่ยถึงเรื่องนี้สมกับที่เด็กทั้งสองคนนี้มีบิดามารดาเช่นนี้เยาๆร่าเริงตั้งแต่เด็กพี่ชายของนางเพิ่งจะเดินได้แต่นางกลับวิ่งได้แล้ว แม้แต่เอ่ยก็ยังเอ่ยเป็นเร็วกว่าพี่ชายตัวเอง แน่นอนว่านี่ยังเป็นเหตุผลที่อานอานไม่ค่อยชอบเอ่ยเมื่อโตขึ้นอีกสักหน่อย เยาเยาร่าเริงมากขึ้นกว่าเดิมเล่นกับแมวและสุนัขทั้งวันดื้อซนเป็นอย่างมากแต่นางมีหน้าตาที่ฉลาดและน่ารักเพียงนางออดอ้อนไม่ว่าใครจะโมโหแค่ไหนก็เหลือเพียงความรักและความเอ็นดูให้เท่านั้นแต่อานอานนั้นกลับดูนิ่งเงียบสุขุมรู้ความแม้แต่หนานกงมั่วก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าตอนนั้นตัวเองคลอดเพศของลูกทั้งสองสอลับกันหรือไม่แต่ว่าสมองของอานอานผู้ดูสุขุมเรียบร้อยกลับไม่ธรรมดาตั้งแต่คอรั้งนั้นที่คุณชายฉังเฟิงอาสามาสอนหนังสืออานอานสุดท้ายเป็นเขาที่ต้องตกใจเพียงอ่านหนังสือแค่หนึ่งรอบเท่านั้นอานอานก็สามารถท่องออก มาได้ทันทีเห็นได้ชัดว่าเขามีความจำดีทำเอาคุณชายฉังเฟิงตกตะลึงเป็นอย่างมาก อานอานเริ่มเรียนตำราตั้งแต่อายุ2 ขวบตอนนี้อีก1 เดือนจะครบ3 ขวบแล้วแต่ตำราที่เขาท่องได้และตัวอักษรที่เขารู้จักกลับมีไม่น้อยเลยทีเดียวหนานกงมั่วไม่คิดว่าการที่ลูกเรียนหนังสือเร็วเกินไปจะเป็นเรื่องดีแต่ว่าอานอานชอบเรียนหนังสือมากกว่าเล่นสนุกนางกลัวว่าดวงตาของเขาจะมีปัญหาตั้งแต่อายุยังน้อยหนานกงมั่วจึงต้องจำกัดเวลาอ่านหนังสือของอานอานทุกวัน แล้วยังหาคนมาวาดภาพหนังสือนิทานและประวัติศาสตร์ให้เขาดูแทน ซังเจี้ยวพยักหน้าพลางเอ่ยเข้าใจแล้วที่จริงเขาชินแล้วเยาเยาชอบอยู่กับเขามาตั้งแต่เล็กแล้วเขาเองก็ชอบศิษย์น้องหญิงที่น่ารักคนนี้มากด้วยเช่นกันบางครั้งหนานกงมั่วเองยังอดรำคาญความซนของนางไม่ได้แต่ซังเจี้ยวกลับไม่เคยรู้สึกว่าศิษย์น้องหญิงของเขาดื้อซนอันใดศิษย์น้องหญิงของเขารู้ความและน่ารักมากต่างหาก องครักษ์ถอนหายใจด้วยความโล่งอกทำความเคารพซังเจี้ยวแล้วจากนั้นก็หายลับไปทันทีเขาไม่มีความสามารถจะดูแลคุณหนูน้อยซังเจี้ยวช่วยเขาดูแลช่างดีจริงๆซังเจี้ยวอุ้มเยาๆกลับมานั่งใต้ต้นไม้เยาๆนั่งมองดูตำราในมือของเขาอยู่บนตักอย่างรู้ความนางกับพริบตาพี่เจี้ยวซังเจี้ยวยิ้มแล้วปิดตำราในมือเอ่ยเด็กดีพี่เจี้ยวเล่านิทานให้เจ้าฟังดีหรือไม่ เยาเยาลังเลอยู่ชั่วครู่แต่สุดท้ายก็พยักหน้าตอบที่จริงแล้วนางอยากให้พี่เจี้ยวไปเล่นกับนางมากกว่าแต่ว่าฟังนิทานก็ได้ฟังนิทานจบแล้วค่อยชวนพี่เจี้ยวไปเล่นก็เหมือนกัน ในลานจวนมีเสียงอันไพเราะของชายหนุ่มค่อยๆดังขึ้นมาบางครั้งก็ดังสลับกับเสียงเด็กผู้หญิงที่ไร้เดียงสาเป็นครั้งคราว แสงแดดอ่อนๆสาดส่องมายังพวกเขาทั้งสองพัดความหนาวเย็นของต้นฤดูใบไม้ผลิออกไปทำให้ผู้คนรู้สึกขี้เกียจและสบายใจผ่านไปไม่นานเสียงของซังเจี้ยวก็ค่อยๆเบาลงเขาก้มหน้าลงมองเด็กน้อยในอ้อมแขนตัวเอง นางหลับปุ๋ยไปแล้วซังเจี้ยวอมยิ้มกระโดดโลดเต้นมาทั้งเช้าจะไม่เหนื่อยได้เช่นไร ในห้องหนังสืออีกด้านหนึ่งหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วต่างนั่งขมวดคิ้วพวกเขาอ่านจดหมายที่เพิ่งได้รับมา ด้านข้างฉินจือสวีเอ่ยอย่างเคร่งขรึมคุณชายจวินจู่พวกท่านคิดเช่นไร หนานกงมั่วถอนหายใจเอ่ยว่ากองกำลังของแม่ทัพเซวีถูกล้อมอยู่ที่อิงชวน ทางฝั่งของท่านลุงเองก็กำลังเผชิญหน้ากับกองกำลังของราชสำนักที่เมืองเผิงเกรงว่าคงจะส่งกำลังสนับสนุนไปช่วยแม่ทัพเซวีไม่ได้ พวกเราต้องไปเป็นกำลังสนับสนุนให้พวกเขาฉินจือสวีไม่แปลกใจเอ่ยตอบหากเราเคลื่อนทัพความสงบสุขของเฉินโจวในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็จะหายไปทันทีคุณชายและจวินจู่คิดดีแล้วหรือไม่ ในระยะ2 ปีที่ผ่านมาพวกเขาเผชิญหน้ากับกองกำลังของราชสำนักที่ซิ่นหลิงเพื่อคุ้มกันดินแดนของตัวเองแต่กลับไม่ได้ทำอันใดนักพวกเขาค่อยๆโจมตีไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ หลังจากได้รับฟื้นฟูและปกครองด้วยดีตลอด2 ปีที่ผ่านมาเฉินโจวก็สงบสุขขึ้นมากความเสียหายที่เกิดจากภัยพิบัติก็ค่อยๆกลับคืนสู่ปกติเพราะหนานกงมั่วสั่งให้ซ่อมแซมที่เก็บน้ำ2 ปีมานี้เฉินโจวเองก็มีฝนตกต้องตามฤดูกาลราษฎรจึงใช้ชีวิตได้อย่างผาสุก หนานกงมั่วยิ้มบางๆหรือคุณชายฉินอยากจะคุ้มกันสถานที่แห่งนี้จนแก่เฒ่าหรือสิ้นหลิงอยู่ห่างจากอิงชวนเพียงไม่กี่ร้อยลี้หากกองกำลังของแม่ทัพเซวีถูกบุกทำลายลง ฉินจือสวีก็เพียงแค่ถามเคลื่อนกองทัพเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วแม้ไม่เอ่ยถึงสถานการณ์และโอกาสแต่เว่ยจวินมั่วเป็นหลานชายแท้ของเยี่ยนอ๋องถึง2 ปีที่ผ่านมาเยี่ยนอ๋องจะไม่เคยสนใจเรื่องในเฉินโจวแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจวนเยี่ยนอ๋องจะไม่ให้ช่วยเหลือพวกเขาได้เช่นไร ฉินจือสวีพยักหน้าจากนั้นจึงลุกขึ้นพลางเอ่ยขอรับข้าจะให้คนไปเตรียมตัวทันที หนานกงมั่วพยักหน้ายิ้มแล้วจึงเอ่ยลำบากท่านแล้ว ฉินจือสวีประสานมือให้พวกเขาทั้งสองแล้วหันหลังเดินออกไป ในห้องหนังสือเหลือเพียงพวกเขาสองคนตามลำพังสีหน้าของหนานกงมั่วเคร่งขรึมขึ้นแม่ทัพเซวีไม่ใช่คนประมาท ครั้งนี้ยายถึงปล่อยให้กองทัพถูกล้อมรอบได้ เว่ยจวินมั่ววางจดหมายในมือลงถอนหายใจเมื่อ3 เดือนก่อนเสด็จลุงส่งเชียนเหวยกับเชียนชื่อเข้าไปอยู่ในกองทัพของแม่ทัพเซวีเจิน หนานกงมั่วเลิกคิ้วทำไมหรือว่าพวกเขาทั้งสองจะทะเลาะกันเวลาเช่นนี้ยังกล้าทะเลาะกันอีกพวกเขาไม่กลัวเยี่ยนอ๋องบอยจนตายหรอกหรือ เว่ยจวินมั่วส่ายหน้าพลางเอ่ยตอนนี้กองทัพติดอยู่ข้างในยังไม่รู้สถานการณ์ที่แน่ชัด หนานกงมั่วถอนหายใจเช่นนั้นคงต้องเข้าไปดูก่อน เว่ยจวินมั่วยื่นมือออกไปดึงนางเข้ามาสู่อ้อมกอดเอ่ยเบาๆข้าจะออกเดินทางในอีก3 วันคงต้องลำบากเจ้าอีกแล้ว ไม่หนานกงมั่วลุกขึ้นนั่งครั้งนี้ข้าจะไปกับท่าน อูสยาเว่ยจวินมั่วคิ้วดิวหากเทียบกับที่ผ่านมาครั้งนี้เขาไม่อยากให้หนานกงมั่วไปด้วยจริงๆแต่หนานกงมั่วกลับส่ายหน้าอย่างแน่วแน่ยามนี้เฉินโจวไม่มีเรื่องสลักสำคัญอันใด ถึงแม้จะมีเรื่องใดฉินจือสวีกับฉังเฟิงก็รับมือได้เว่ยจวินมั่วถอนหายใจจะไม่มีใครดูแลอานอานกับเยาเยา หนานกงมั่วยิ้มท่านเอาเสด็จแม่ไปไว้ที่ไหน ยิ่งไปกว่านั้นเยาเยาของเรามีเพียงพี่เจี้ยวของนางก็พอแล้ว ข้ายังไม่เคยเห็นนางสนใจท่านพ่อท่านแม่อย่างพวกเราเลย แต่ คุณชายจวินจู่เซวีปินขอเข้าพบขอรับนอกประตูมีน้ำเสียงเป็นกังวลของเซวีปินดังเข้ามา ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่914เคลื่อนทัพ1เข้ามาเถิดหนานกงมั่วเอ่ยตอบ เซวีปินรีบเดินเข้ามาจากข้างนอกคุกเข่าลงบนพื้นคุณชายจวินจู่ขอร้องพวกท่านเคลื่อนทัพช่วยท่านพ่อของข้าด้วย เห็นเขาเป็นเช่นนี้หนานกงมั่วก็อดยิ้มไม่ได้ นางจึงเลิกคิ้วแล้วเอ่ยว่าข่าวของเจ้าช่างรวดเร็ว เซวีปินไม่สนใจอันใดทั้งนั้นเอ่ยอย่างเป็นกังวลคุณชายท่าน ท่านพ่อของข้าหลังจากได้ยินข่าวว่าอิงชวนถูกอบล้อมเซวีปินก็ตกใจไม่ทันได้คิดอันใดให้ดีก็พุ่งมาหาคุณชายและจวินจู่แล้วหนานกงมั่วหยอกเขาเล็กน้อยยิ้มพลางเอ่ยลุกขึ้นเถิด พวกเรารู้เรื่องนี้แล้ว เช่นนั้น ไปเตรียมตัว อีก3 วันออกเดินทาง เซวีปินชะงักไปจากนั้นพลันดีใจกระโดดขึ้นพลางเอ่ยเสียงดังขอบคุณคุณชายขอบคุณจวินจู่ขอรับ มองดูเซวีปินวิ่งออกไปด้วยท่าทีดีใจหนานกงมั่วหันหลังกลับมาเอ่ยกับเว่ยจวินมั่วอย่างหนักแน่นข้ารู้ว่าครั้งนี้มันอันตรายแต่ข้าต้องไป ตกลงเอาตามนี้หรือไม่ กองทัพใหญ่กำลังจะออกเดินทางฉับพลันบรรยากาศในเฉินโจวเริ่มตึงเครียดขึ้นมาแม้แต่ในจวนว่าการที่เงียบสงบมาตลอดก็ยังดูเคร่งขรึมรู้ว่าบุตรชายกับสะใภ้กำลังจะไปออกรบองค์หญิงฉังผิงจึงถอนหายใจแล้วสั่งให้บ่าวรับใช้เตรียมสัมภาระให้พวกเขา ถึงแม้องค์หญิงฉังผิงอยากให้บุตรชายของนางมีชีวิตที่สงบสุขและมั่นคงในเฉินโจวไปตลอดชีวิตแต่นางก็รู้สถานการณ์ภายนอกในตอนนี้ดีเสด็จพี่สามของนางกำลังทำศึกกับกองทัพของราชวงศ์เสด็จพี่ห้าเหลือเขตปกครองเพียงอี้โจวหากไร้อำนาจก็เป็นได้เพียงหุ่นเชิดรอความตายเท่านั้นตอนนี้หลานชายอย่างเว่ยจวินมั่วไม่ช่วยเหลือแล้วใครจะช่วยยิ่งไม่ต้องเอ่ยว่าหากเยี่ยนอ๋องพ่ายแพ้เกรงว่าพวกเขาก็คงไม่ได้มีชีวิตสงบสุขในเฉินโจวอยู่ดี เสด็จแม่พวกเราจะต้องไป ดังนั้นอานอานและเยาเยาหนานกงมั่วเอ่ยด้วยความรู้สึกผิดองค์หญิงฉังผิงส่ายหน้าเอ่ยอานอานและเยาเยาเป็นหลานของแม่พวกเจ้าไม่ต้องห่วงแต่ว่าอูสยาจวินเอ๋อนำทัพออกไปรบข้าไม่ว่าอันใดเพียงแต่ยายเจ้าถึงต้องไปด้วย หากเกิดอันใดขึ้น หนานกงมั่วจับมือองค์หญิงฉังผิงแล้วเอ่ยตอบแผ่วเบาเสด็จแม่ เสด็จลุงเยี่ยนอ๋องกับกองทัพของเซียวเชี่ยนเย่ต่อสู้กันมาถึง2 ปีพวกเขาทั้งสองฝ่ายกำลังกับแค้นใจเกรงว่าครั้งนี้จะวินมั่วไปคนเดียวไม่อาจวางใจได้เสด็จแม่อย่าได้กังวลถึงแม้หม่อมฉันจะทำสงครามไม่เป็นแต่ก็มีวรยุทธ์ไม่มีทางปล่อยให้ตัวเองเป็นอันใดแน่นอนเพคะ องค์หญิงฉังผิงจนใจกับความดื้อรั้นของหนานกงมั่วทั้งยังชื่นชมความรักของอีกฝ่ายที่มีต่อบุตรชายนางจึงถอนหายใจแล้วพยักหน้าก็ได้แม่ไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้แม่จะดูแลเยาๆและอันอันเองพวกเจ้าไม่ต้องห่วง หนานกงมั่วยิ้มแล้วพยักหน้าเรื่องใหญ่และเรื่องเล็กในเฉินโจวพวกหม่อมฉันจัดการหมดแล้วคงไม่มีเรื่องใหญ่อันใด ในจวนมีอาจารย์และอาจารย์อาอยู่หม่อมฉันคงไม่ต้องเป็นห่วงความปลอดภัยของเสด็จแม่และลูกๆแต่ว่าเยาๆโซนเสด็จแม่คงต้องเหนื่อยหน่อยนะเพคะ องค์หญิงฉังผิงกลับไม่รู้สึกเหนื่อยถึงแม้เยาๆจะซนแต่นางก็เป็นเด็กรู้ความแต่ว่าอันอันสุขุมเกินไปจนบางครั้งองค์หญิงฉังผิงก็อยากให้เขาร่าเริงเหมือนเยาๆยิ่งไปกว่านั้นเมื่อก่อนองค์หญิงฉังผิงก็คิดไม่ถึงว่าลูกชายที่สุขุมเย็นชาไม่ชอบไปมาหาสู่กับคนอื่นจะมีความรักที่ลึกซึ้งเช่นนี้ได้ องค์หญิงฉังผิงเกลียดเว่ยหงเฟยที่ทำให้นางผิดหวัง ดังนั้นเมื่อได้เป็นแม่สามีนางจึงไม่อยากเพิ่มปัญหาให้บุตรชายและสะใภ้หากบุตรชายของนางเป็นคนเจ้าชู้ นางก็จะปกป้องสะใภ้มากกว่าแต่ในเมื่อบุตรชายเป็นคนรักเดียวใจเดียว นางก็อยากให้ครอบครัวสามัคคีปรองดองกันสำหรับความเกลียดชังที่มีต่ออนุพันยาของสามีตัวเองในยามนั้น อีกทั้งเมื่อเวลาผ่านมาอีกก็ยังพยายามหาอนุพันยาให้บุตรชายของตัวเององค์หญิงฉังผิงย่อมไม่เข้าใจ เอาละมีอาเจียวอยู่แม่ไม่เหนื่อยหรอกองค์หญิงฉังผิงยิ้มในเมื่อจะออกเดินทางก็ไม่ต้องกังวลเรื่องในจวนแล้วอยู่ในสนามรบจะคิดฟุ้งซ่านไม่ได้ คุณชายเว่ยที่นั่งฟังทั้งสองพูดจากันอยู่ด้านข้างพยักหน้าลงเบาๆเอ่ยขอบคุณเสด็จแม่เสด็จแม่ไม่ต้องห่วงลูกกับอุสยาจะรีบกลับมา องค์หญิงฉังผิงพยักหน้าแม้จะรู้ว่าลูกชายปลอบใจตัวเองแต่ได้ยินคำสัญญาที่ออกมาจากปากของเขาก็ย่อมสบายใจขึ้นมาก รายงานคุณชายจวินจู่นำตัวมาแล้วขอรับนอกประตูองครักษ์เอ่ยอย่างเคร่งขรึม เว่ยจวินมั่วเลิกคิ้วมองไปที่องค์หญิงฉังผิงที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยสีหน้าลำบากใจองค์หญิงฉังผิงขมวดคิ้วเว่ยหงเฟย องค์หญิงฉังผิงรู้ตั้งนานแล้วว่าเว่ยหงเฟยถูกขังอยู่ในคุกของโจรว่าการแต่2 ปีที่ผ่านมานางไม่เคยเอ่ยว่าอยากไปเจอเขาราวกับลืมไปแล้วว่ามีคนผู้นี้อยู่ความสัมพันธ์ในสมัยแรกรุ่นระหว่างนางและเว่ยหงเฟยได้ถูกทำลายไปตั้งแต่20 กว่าปีก่อนแล้วเมื่อหย่ากันแล้ว นางก็ไม่จำเป็นต้องสนใจอีก เว่ยจวินมั่วพยักหน้าเอ่ยพาเขาไปด้วยอาจมีประโยชน์ องค์หญิงฉังผิงพยักหน้าแล้วเอ่ยเจ้าจัดการเถิดแม่ขอตัวกลับก่อนความหมายก็คือนางไม่อยากเจอเว่ยหงเฟยเว่ยจวินมั่วก็ไม่ฝืนใจเสด็จแม่เขาลุกขึ้นตามหนานกงมั่วแล้วเอ่ยถวายพระพรเสด็จแม่ ออกมาจากประตูห้องโถงก็เห็นเว่ยหงเฟยถูกคนคุ้มกันยืนคุมตัวอยู่ใต้ชายคานับดูแล้วครั้งสุดท้ายที่พบกับเว่ยหงเฟยคือเมื่อ5 ปีก่อนองค์หญิงฉังผิงยังคงดูอ่อนเยาว์และสวยงามเพราะ 2-3 ปีที่ผ่านมนางมีชีวิตที่ราบรื่นมีบุตรชายและสะใภ้ที่กตัญญูมีหลานชายและหลานสาวความเย็นชาและเฉยเมยบนใบหน้าของนางจางหายไปไม่น้อยมีเพียงความสง่างามขององค์หญิงแห่งราชวงศ์แต่เว่ยหงเฟยกลับดูน่าอนาถเขาเป็นถึงจวินอ๋องแม้เว่ยจวินมั่วดูแลเขาเป็นอย่างดีแต่อยู่ในคุกไม่เห็นแม้แต่ดวงอาทิตย์จะดีเพียงใดกัน เว่ยหงเฟยอายุมากกว่าองค์หญิงฉังผิงเพียง 2-3 ปีเท่านั้นแต่ตอนนี้พวกเขาดูห่างกันเป็น10 กว่าปีใบหน้าหล่อเหลาที่เคยได้รับการบำรุงเป็นอย่างดีตอนนี้กลับเต็มไปด้วยริ้วรอยผายผอมซีดเซียวเพราะไม่ได้เจอแสงแดดมาเนิ่นนานเส้นผมของเขาเต็มไปด้วยผมหงอกทั้งที่เพิ่งอายุเพียง40แต่กลับดูแก่ตัวไม่น้อย เห็นองค์หญิงฉังผิงเดินออกมาสีหน้าของเว่ยหงเฟยก็ทะมึนขึ้นความรู้สึกดีๆของทั้งสองฝ่ายเมื่อตอนแรกรุ่นความแค้นตลอด20กว่าปีตอนนี้กลับกลายเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกันอีกฝ่ายยังคงมีชีวิตสุขสบายแต่ตนเองกลับกลายเป็นนักโทษเว่ยหงเฟยอยากจะเอาหน้ามุดดินหนี องค์หญิงฉังผิงไม่ได้สนใจเว่ยหงเฟยเพียงชายตามองแล้วชะงักไปเล็กน้อยราวกับคิดไม่ถึงว่าจิ้งเจียงจิ้นอินอ๋องที่หยิ่งผยองในตอนนั้นจะกลายเป็นชายเฒ่าที่อยู่ตรงหน้าตัวเองยามนี้ นางหันหน้าหนีไปช้าๆแล้วเดินจากไป หยุดก่อนเว่ยหงเฟยอดไม่ได้ที่จะเรียกนาง ปึกองครักษ์ที่อยู่ด้านข้างต่อยเข้าที่ท้องของเขาทำให้เว่ยหงเฟยเจ็บจนล้มลงทันที ถูกขังมาตั้ง2 ปีกว่าแล้วยังไม่ยอมอยู่นิ่งๆคงอยากถูกต่อยจริงๆเว่ยหงเฟยกัดฟันเอ่ยเสียงขรึม เว่ยจวินมั่วเป็นลูกของใครกันแน่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ